นกช้อนหอยดำเหลือบ อยู่ๆก็เจอแถวทุ่งนาริมถนนพหลโยธิน ขากลับจากโคกสำโรงเข้าลพบุรี
จำนวนประมาณสักเท่าไหร่
สามสิบตัว
ตอนแรกพบอยู่สิบกว่าตัวแล้วก็บินบินบินเพิ่ม จากนาด้านในออกมาสู่ริมถนน
อาจจะอยากดูแสงสีด้านนอก
คือจริงๆแล้วอากาศเริ่มร้อนมากขึ้นเข้าสู่ฤดูร้อน ปกตินกอพยพจะอพยพกลับไปตั้งแต่อย่างช้าก็ปลายพฤษภก็ตั้งแต่พฤษภา นี่อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายก็ได้ หรือไม่เขาอาจจะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกิน และอาจจะเปลี่ยนจากนกอพยพเป็นนกประจำถิ่นก็ได้ หรือใช้เป็นถิ่นพำนักถาวร บางตัวที่เราพบ ต้นคอจะมีขนสีเหลือบที่สดดูออกจะไปในทางสีแดง ซึ่งอาจจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของเขาก็ได้